ถ้าวันนี้คุณสละเงินเพียง หกสิบ บาทค่าชานม คุณสามารถเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์กรมธรรม์ประกันชีวิตหลักล้านได้เลยนะคะ หลายท่านอาจจะคิดว่าสุดท้ายมันก็สร้างภาระค่าใช้จ่ายอยู่ดี แถมคุณน่ะยังมีภาระที่จะต้องดูแลคนข้างหลังหรือครอบครัวอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณมีเหตุจากไป โดยที่คุณไม่ได้วางแผนให้กับคนที่อยู่ข้างหลัง หรือครอบครัวของคุณอะไรจะเกิดขึ้นคะ บ่อยๆครั้งนะคะ เรามักจะได้ยินคำว่าคนตุยเอาอะไรไปไม่ได้ แต่ครั้งนี้คนที่ตุยไปคือเสาหลักของครอบครัว และจากไปพร้อมรายได้หลัก ทีนี้ครอบครัวจะเดินหน้าต่อยังไงคะ มีหลายครั้งเลยนะคะ ที่แม่บ้านหลายๆท่านเนี่ยมักจะมองว่าการที่ไปซื้อประกันพวกนี้ อาจจะสร้างค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ซึ่งเป็นภาระที่ต้องดูแลไปอีกหลายปี แต่อย่าลืมนะคะ เงินประกันหรือค่าใช้จ่ายตรงนี้ อาจจะดูเป็นภาระสำหรับแม่บ้าน แต่วันนี้ลองกลับคำถามกันสิคะ ถ้าเงินประกันตรงนี้ ส่งต่อให้บุคคลที่เป็นแม่ม่ายแล้วเป็นยังไงคะ อาจารย์มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ มีคุณพ่อบ้านท่านหนึ่งค่ะ ต้องการทำประกันชีวิต เขาก็เลยนัดตัวแทนประกันไปที่บ้าน ปรากฏว่าไปเจอกับคุณแม่บ้านค่ะ ก็เลยโดนคุณแม่บ้านไล่ออกมาอย่างรุนแรง สุดท้ายเนี่ยคุณพ่อบ้านเนี่ยก็ได้ดำเนินการโทรไปขอโทษตัวแทนประกันและขอนัดอีกที แล้วบอกว่าเขาว่าอยากจะทำประกันไว้ให้กับคนในครอบครัวค่ะ แต่ขอร้องเรื่องหนึ่งว่าหลังจากที่ทำประกันแล้วเนี่ยขอให้ส่งกรมธรรม์น่ะไปที่ออฟฟิศนะคะ อย่าส่งกลับไปที่บ้าน เพราะกลัวว่าจะมีปัญหากับคุณแม่บ้านอีก หลังจากนั้นเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งปีค่ะ คุณพ่อบ้านประสบอุบัติเหตุจากไปอย่างกระทันหันค่ะ ตัวแทนท่านนั้นดำเนินการเคลมสินไหมให้ค่ะ และนำเงินจำนวน ห้า ล้านบาทไปมอบให้กับคุณแม่ม่ายท่านนั้นค่ะ คุณแม่ม่ายได้กล่าวคำขอโทษที่เข้าใจเจตนาของตัวแทนประกันผิดไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามนิดนึงนะคะ เงินประกันอาจจะไม่สำคัญสำหรับแม่บ้าน แต่สำคัญสำหรับแม่ม่าย เงินประกันอาจจะไม่สำคัญสำหรับลูก แต่สำคัญสำหรับลูกกำพร้านะคะ เงินประกันอาจจะไม่สามารถดูแลบุพการีได้ แต่ มันเป็นตัวแทนคุณที่จะดูแลความเป็นอยู่ของท่านในแต่ละวันในวันที่คุณจากไปค่ะ จะดีกว่าไหม ถ้าเราอะสละค่าชานมวันละแก้ว ก๋วยเตี๋ยววันละชาม หรือว่าง่ายเริ่มต้นที่ หกสิบ บาท คุณก็สามารถส่งมอบต่อเงินหลักล้าน เพื่อให้ครอบครัวคุณน่ะมีเงินตั้งหลักในเบื้องต้นเพื่อไปต่อยอดในวันข้างหน้า ท่านใดสนใจการวางแผนหลักประกันชีวิตนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางเพจอาจารย์แมะชีวิตดีมีประกันค่ะ